สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
มาแล้วเลขอ่างน้ำมนต์หลวงพ่อปากแดง สิบหก สิงหาคม หกแปด วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดหลวงพ่อปากแดง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก มีนักท่องเที่ยวสายบุญเข้ากราบไหว้ ขอพรหลวงพ่อปากแดงเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว จะเรื่องการงาน การค้าขาย และขอโชคลาภ เมื่อสำเร็จก็จะนำเครื่องสักการะมาแก้บน โดยหลวงพ่อปากแดงเป็นพระประธานในพระอุโบสถที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี เป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเคารพศรัทธา กราบไหว้เป็นที่พึ่งทางจิตใจ เมื่อขอสิ่งใดก็มักจะสำเร็จสมปรารถนา จึงมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และที่พลาดไม่ได้ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ คือเลขน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ เจ้าหน้าที่ได้นำขึ้นมาวางไว้ในพาน เห็นเป็นเลข สี่หกหนึ่ง สองแปด ตามแต่ใครจะมองแล้วตีเป็นเลขกัน โดยจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ